โย่ โอ้โห <laughs> แล้วเพลงมันโคตรเข้ากับบรรยากาศเกมอ่ะได้ว่ะได้ สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันกับเกม Mouse Simulator หรือว่าเกมหนูเสมือนจริง เป็นเกมที่จำลองชีวิตของหนูอย่างเหมือนจริงที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาในชีวิตนี้ผมไม่คิดว่าจะมีเกมไหนที่จำลองชีวิตหนูได้เหมือนจริงขนาดนี้อีกแล้วเป็นเกมที่กราฟิกเนี่ยระดับเทพเจ้าเลยทีเดียวเรียกได้ว่า หนูเป็นหนูชีสเป็นชีสเลยทีเดียวมีแม้กระทั่ง เศษฝุ่นที่ติดที่จมูกหนูดูสิแถมลำตัวยังกลมน่าอุ้มน่าสัมผัสดูก็รู้แล้วว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยใส่ใจในโมเดลขนาดไหนขนาดปั้นโมเดลเนี่ยยังเนียบขนาดนี้เป็นเหลี่ยมเลย สวัสดีครับผมคือโอโม หนูน้อยตัวหนึ่งวันนี้ผมออกมาหากิน และผมต้องหาอาหารไปเผื่อครอบครัวด้วยผมจะยอมแพ้ไม่ได้เอาละ อาหารอยู่ทางไหนนะเดินยังไงอ๋อนี่กดเดินเหรอโอเคเดินอย่างนี้ เสียงอะไรดังตึกตึกตึกนะหรือว่าจะเป็นพวกไททัน ผมเคยดูเมะไททันมาก่อนนะมันจะเป็นยักษ์ตัวใหญ่ๆมันน่ากลัวมากเลยไม่เป็นไรแต่หนูอย่างผมต้องอยู่รอดให้ได้เอ้ยเมื่อกี้เห็นอะไร ทุกคนเห็นอะไรไหม โอ้โห นั่นมันไททันวิปริตแน่ๆน่ากลัวเหลือเกินหนูอย่างเราต้องรีบหลบ ดีนะว่าผมเนี่ยเชี่ยวชาญ ด้านการหลบอยู่แล้วไม่มีทางเอ๊ะแต่นี่หลอดอะไรเนี่ยมันจะหมดอยู่แล้วต้องรีบหาของกินแล้วไม่ได้เดี๋ยวหิวตายระหว่างทาง เฮ้ยนั่นมันของกินนี่นะของกินใช่ไหมของกินจ้าเอ้ยกินยังไงอะเฮ้ยกินแล้วอ๋อโอ้ยก็ยังชั่ว โอ้ชีวิตหนูหนูต้องหาอะไรประทังชีวิตไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับแหมช่างยากลำบากเหลือเกินแบบนี้อ้าว และนี่คือความสามารถพิเศษของหนูเวลาที่โดนคนวิ่งไล่จับหนูจะสามารถวิ่งทะลุกำแพงได้ เป็นยังไงล่ะงงละสิเจ้าพวกมนุษย์แกทำแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> ยกเย้ยทักถาง เอาละดูซิว่าหนูอย่างเรามีอะไรกินอีกไหม ของกินหายไปไหนหมดวะเนี่ย ของกินของกินอยู่ไหนของกินไอ้ตรงนี้มีอะไรกินไหมดูสิ อึ๊บไม่มีเลย กระโดดได้ไหมเนี่ยกระโดดก็ไม่ได้โอ้ย ของกิน ของกินจาม แบบนี้จะหาอาหารไปให้ลูกเมียได้ยังไงเอ้ยเจอเอาอ้าว เอ๊ะที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ้าว หรือว่าที่นี่จะเป็น ตามตำนานที่เขาลือกัน ที่ว่าโลกแบนฉันกำลังจะตกโลกแล้วเนี่ยนี่มันสุดขอบโลกนี่นะจากอ้ายช่วยด้วย นี่ฉันกำลังจะตกโลกตายเลยเนี่ยไม่นะมา ฉันจะตายไม่ได้ ครอบครัวฉัน ลูกเมียฉันรออยู่ แอะ สวัสดีครับ ผมเป็นลูกหนู ผมมาตามหาคุณพ่อ คุณพ่อผมหายตัวไปตั้งแต่เมื่อ2 วันก่อน วันนี้ผมต้องตามหาพ่อให้เจอให้ได้ คุณพ่อครับ ผมมาหาแล้ว พ่อผมอยู่ไหนเนี่ย น่ากลัวเหลือเกิน นี่เหรอบ้านของมนุษย์น่ะ คุณพ่อครับ ผมมาหาแล้ว พ่ออยู่ไหน อ๋อ นั่นคนนี่นา ไปถามดีกว่า คุณพ่อ เห็นคุณพ่อผมบ้างไหมครับ คุณพ่อ เคย เฮ้ ทำไมเขามองเราแล้วเขาไม่ตอบอ่ะ เขาหันตูดให้เราด้วย เห็นคุณพ่อผมไหมครับ อิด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  อิดอิด หันตูดให้ทำไมวะ เฮ้ย อย่าขวางทางผมสิ ผมจะไปหาคุณพ่อ โอ้ยแต่เริ่มหิวแล้ว แย่แล้วต้องรีบหาของกิน ไอ้โดนไล่เหยียบไม่ อย่าทำร้ายผม ไอ้ เอาของกินหายไปไหน ของกินนี่ไง นี่ไงอึ๊บ อร่อยจังเลยไอ้ไอ้มีคนมาทำร้ายผมเฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว เจ้าพวกมนุษย์ เจ้าพวกมนุษย์ ไอ้ มนุษย์หายไปไหน อย่า อย่า โอ้มนุษย์มันโหดร้ายเหลือเกิน ไม่ ผมต้องกล้าหาญแบบคุณพ่อ โตขึ้น ผมจะเป็นแบบพ่อให้ได้ครับ อ้ายช่วยด้วย มา และแล้วลูกหนูก็ได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพ่อ ยังมีความสุข สรุปเกมมันมีอะไรวะเนี่ย มีแค่นี้เหรอ ไอ้ยังนี่ อย่าดูถูกพวกเราชาวหนู เราสามารถเดินถอยหลังได้ด้วย นี่ไงไงสุดยอดไหมล่ะไง นี่เขาเรียกว่าท่า moonwalk ล่ะ นี่แหละมันท่าที่แซ่บมาก เนี่ย สมัยวัยรุ่นเนี่ย พ่อใช้ท่านี้จีบสาวเลยนะ นี่พ่อสอนให้ผมเองไงเท่มากเท่มากนี่นี่นี่ไงล่ะ โอ้ เป็นหนูก็ moonwalk ได้นะ อย่าดูถูก เอ้ยติดผ้าม่าน ถอยหลังหนีพวกมนุษย์เลย พวกมนุษย์จับไม่ได้หรอก บอกเลยว่า professional มาก โอ้ย อ่ะติดกำแพง เอา ไอ้ติด เอาออกไม่ได้เอ้ย เอา ไอ้ทะลุมาแล้วออกไม่ได้ อะไรกันเอ้ย เอาขัง เอาเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ยอย่าเจ้าพวกมนุษย์อย่า อย่า นี่แน่นี่แน่ไงล่ะ นูนวอล์กมับปุ๊บหลบได้อย่างโปรพริ้วพริ้วเป็นหนูต้องมีความพริ้ว แย่แล้วขีดพลังงานก็จะหมดต้องรีบไปเติมเชื้อเพลิงหนูหรือยานอวกาศแล้วเนี่ยไม่รู้ตอนนี้พลังงาน สมคำล่ำลือจริงๆครับบอกแล้ว <laughs> เกมหนูเสมือนจริง สรุปเกมมันมีแค่นี้ใช่ไหมมันทำอะไรได้มั่งเนี่ยผมข้องใจมากเลยครับอันนี้เล่นแบบจริงจังสักรอบหนึ่งที่ผ่านมานี่เล่นโทมากเหมือนดมกาวมาเล่นอ้าว คนกำลังตื่นเช้าไปทำอาหารครับเราต้องแอบย่องเข้าไป ขโมยอาหารมันกินใช่ไหม เอา คนหวัดดีมนุษย์ลาก่อน เรามีปุ่มอะไรทำอย่างอื่นได้ไหมเนี่ยนอกจากวิ่งไปวิ่งมา ดูแล้วไม่น่ามีเลยครับ สรุปเราวิ่งเก็บอาหารได้อย่างเดียวอะนี่มัน <laughs> ไม่มีอย่างอื่นให้ทำแล้วเหรอ ขุดโพรงไม่ได้ คลิกหมุนติ้วไม่ได้หมุนลูกกิ้งไม่ได้สักอย่าง เอาละคนเขาทำอะไร ยืนจ้องกำแพงเอาวะอันแน่มีการเหยื่อล่อแน่ๆเลยเห็นไหมเขาพยายามจะเอาเหยื่อมาล่อเราเราไม่ยอมหรอกเราไม่หลงกลหรอกหน้า อ๋อทำเป็นมองแรงเอาเป็นมองไม่เห็นที่แทนรู้ใช่ไหมล่ะว่าเราจะมากินมันยังไงเนี่ย อิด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 น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักบอกเลย <laughs> จะยืนจ้องหน้ากันอีกนานไหมเนี่ยอะไรของเขา เอา นี่อาหารขีดเราจะหมดแล้วอะแต่ไม่เราจะไม่ยอมแพ้ ก็การเล่นเกมนี้ทำให้ผมได้ความรู้อย่างหนึ่งครับคือหนูเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่นาทีครับถ้าไม่กิน แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะตายแล้วเนี่ยพลังจะหมดแล้วเราต้องรีบไปกินนะเฮ้ยตกมาอีกอันหนึ่งแล้วนั่นไงโอ้มีอาหารเยอะแบบนี้อยู่ได้อีกนานหลายวันเฮ้ยมาแล้วว่ะมนุษย์มาแล้วไอ้เมาส์ติดมันมาแล้วหนีก่อน มนุษย์หาเราไม่เจอหรอกเราแอบอยู่ใต้โต๊ะอย่างนี้ก็ได้ ดูสิมนุษย์จะทำยังไงแอบใต้โต๊ะ มนุษย์เดิน <laughs> มนุษย์ก็เดินชนโต๊ะอยู่อย่างนี้แหละเราอยู่ใต้โต๊ะเอาอะ ออกหนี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 แอบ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  มาเก็บอาหารแล้วหนีดีกว่าอาหารเอาหายไปไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไงอาหารเราอาหารเราปึ๊บปึ๊บกินกินเอากินแล้วเหรออุ้ยตรงนี้ห้องครัวมีอะไรกินไหมเอ้ยมีอาหารอีกก้อนหนึ่ง กิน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 โอ้ยเงาตามหลังมาแล้วโอ้ยวิ่งเลยอาหารเอ้ยหลบ มีกระทืบด้วย <laughs> ไม่โดนไม่โดนเอาอาหารมาจะกินอาหารไม่ได้หนูจะกินชีสไอ้กินดิมันไม่กินอ่ะมันไม่ยอมกินนะทำไมวะ อาหารมันเต็มอ่ะมันเต็มแล้วกินไม่ได้เด้อ โอ้ยวิ่งหนีก่อนมนุษย์ฆ่าเราไม่ได้หรอกเราจะอยู่ที่นี่ตลอดชีวิต แฮ่ นี่ห้องนอนใช่ไหม มุดใต้นี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดประตูให้ผมเข้าไปหน่อยครับห้องนี้ห้องอะไรเหรอ เอาหนังโป๊ซ่อนไว้ใช่ไหม ผมให้ผมเข้าไปเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยอาหารอีกแล้วกิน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 เอากินไม่ได้วิ่งผ่านเฉยเลย เฮ้ยย่า รู้นะว่าแอบเอาหนังโป๊ไว้นี่หนังสือโป๊ใช่ไหมเฮ้ยหลบอึ๊บ ไงโปร เขาเรียกถอยเข้าซองแบบไม่ต้องมองด้วยสรุปเกมมันก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับผมสามารถมุดออกไปนอกบ้านได้ด้วยนี่เป็นจุดจุกพาร์ท เรียกได้ว่ามนุษย์ไม่สามารถตามผมได้เพราะผมเทพมาปะวะเฮ้ยมาเดี๋ยว เดี๋ยว ทะลุกำแพงได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้ตกใจเลยคนมันทะลุกำแพงได้ไงวะ เอา <laughs> ชัดเจนทะลุกำแพงมาแบบนี้ <laughs> เกมแม่ง เกมดูเสมือนจริงจริงๆโคตรเหมือนจริงโอ้ ความทะลุกำแพงนี้ได้เหรอวะ ควรเลิก ลาก่อย